คนมีศีลธรรมติดตัวนี่ ผิดกับคนทั้งหลายที่ไม่มีศีลธรรมติดตัวนะ คนมีศีลธรรมติดตัวมีสติสตัง ระลึกผิดถูกดีชั่ว ระลึก ถึงบาปถึงบุญได้นะ คนไม่เคยสนใจธรรมะนี้จะไม่ระลึกถึงบาปถึงบุญ แต่การทำมีแต่ทำบาปมากกว่าทำบุญ เพราะจิตใจไม่สนใจ สิ่งที่จิตสนใจก็คือเรื่องบาปไปเสีย เป็นส่วนมาก เพราะงั้นคนไม่สนใจในธรรมจึงมักทำบาปทำกรรมมากกว่าคนผู้มีธรรมในใจเป็นธรรมดา นี่แหละนี่การทำบาปทำกรรมไม่ใช่แต่ทำกับสัตว์ ยังทำกับมนุษย์ด้วยกันได้อีกเนี่ย การทำกับมนุษย์ด้วยกันนี้เป็นความกระทบกระเทือน ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งฉกลักปล้นจี้ฆ่าฟันรันแทงตีกันแหลกเหลวไปหมดนี่ คือคนไม่มีศีลมีธรรมมันทำได้ทุกอย่างซึ่งเป็นฝ่ายชั่วเนี่ย คนมีศีลมีธรรม ไม่ทำง่ายๆนะมีการ ยับยั้งชั่งตัวคิดอ่านไตร่ตรองจะทำอะไร ซะก่อน จึงไม่ค่อย